สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พบกันกับเอ้ยกับเอ้ยนะพามาอันนี้ค่ะ มากินกาแฟค่ะ หรือว่าดื่มกาแฟนะจ้า มาเด้อ ถ้วยกาแฟใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้วยกาแฟใหญ่ๆก็ค่อยๆดื่มนะจ๊ะเด้อค่อยๆดื่ม โอ้ยมีแหงค่ะหอมมา วันนี้ก็มาหูบกาแฟบ่เนาะค่ะเนาะ กิจวัตรประจำวันแม่นบ่ โอ้ยมีแฮงมีแฮงค่ะ อันเมื่อกี้พันฝนตกค่ะหลังเหือนเอ้ยนี่ยังเป็นอากาศชื้นๆอยู่เลยค่ะนี่ทางหลังนี่ น้ำยังนองอยู่น้ำมันฝนนั้น พันไหลบ่ทัน อากาศมันชื้นเนาะค่ะเนาะอากาศเย็น อากาศเย็นอากาศหนาวว่าเด้อปะ อันนั่งจิบกาแฟค่ะ เว้าเรื่องกาแฟแล้วก็หมู่เพิ่นก็แซวมาเด้อค่ะ <laughs> แซวถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟอันใหญ่ๆนี่ อันดื่มหมดแล้วกันน่ะนอนหลับอยู่บ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเขียนมาเพิ่นเขียนมาถาม <laughs> เอ้ยคืออยากหัวค่ะเอ้ยก็เลยบอกว่าค่อยๆจิบไปเด้อจ้า <laughs> สำหรับที่คนที่ว่าอัน กินกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟบ่ได้เยอะก็บ่ทำเด้อค่ะหัวใจเต้นเนาะค่ะเนาะหลังเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ฟังดอกว่าค่ะ เอ้ยก็บ่ได้เป็นดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยกินเป็นประจำแต่ก็เอ้ยบ่แม่นว่าน่ะกินนั้น หมดมื้อเด้อค่ะบ่ได้เป็นแบบนั้นเป็นบางช่วง ต้มเลยก็พามันนั่งดื่มถ้าเอ้ยน่ะดื่มเอ้ยก็อัด ลงเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาอันดื่มไปแล้วก็เฮามาอัดอีกก็มันก็ยากเนาะ ก็ช่วงเวลาเฮาดื่มมีเวลาก็อัดค่ะหลังเทื่อก็ อันต้มแล้วพันมีแขกก็บ่ได้ทำเนาะค่ะเนาะเฮาน่ะไปอัดก็พันก็ไหลก็ปล่อยไปว่าซั่นปะ อันช่วงหรือเฮาอันบ่มีแขกมาเฮาก็นั่งอันพากินเนาะค่ะเนาะพากินกาแฟหรือพาดื่มพาคุยเงียบๆก็อาจลงค่ะจักเล็กจักน้อยก็บ่เยอะหรอกค่ะถ้ามันเยอะเกินก็มันเหิงเกินก็คนมันก็หุนหวยเนาะค่ะเนาะอันเตอที่ว่ามันเกินก็บ่ดีเอ้ยว่าหั่นมันเกินลิมิตก็เฮาก็บ่ทำค่ะถ้ามันเหิงไปคนมันก็กดหนีค่ะพันก็แทนที่พันน่ะเบิ่งเฮอซ้ำเอ้ยว่าพันน่ะบ่เบิ่งซ้ำพันละเป็นหุนหวยว่าเฮาเว้าหลายว่าซั่นนี่ปะว่ามันเหิงโพดก็ต้องระวังค่ะเพราะว่าคลิปเอ้ยมันบ่มันบ่ได้เป็นอันคลิปที่ทำเป็นอันสาระที่ว่าความรู้ต้องติดตามเนี่ยค่ะมันเป็นคลิปแม่บ้านง่ายๆอันคลิปกินกาแฟพาเพลินๆเนาะค่ะเนาะอันคิดแตะเลอออกก็คุยให้ฟังซินี่ค่ะคิดบ่ออกก็นั่งเบิ่งสมมกสมนกสมไม้สมอันเคาะอันสิ่งรอบตัวเนาะค่ะเนาะเบิ่งสวนเบิ่งเตอไปซิค่ะอันนี้ก็เว้ากันแบบอันตรงๆเนาะค่ะเนาะถ้าว่าแต่ว่าถ้าเป็นคลิปที่ว่าต้องเรียนต้องเข้าไปต้องอธิบายเนี่ยเราก็ต้องเบิ่งจนจบเด้อค่ะถ้าบ่เบิ่งจนจบเราก็บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะขนาดเบิ่งจนจบแล้วบางทีก็ยังบ่เข้าใจก็มีค่ะ <laughs> มื้อนี้เอ้ยเอ็ดแต่แดค่ะมื้อนี้เอ้ยก็อันสาวน้อยมาอยู่นำเด้อค่ะสาวน้อยก็คือหลานสาวน้อยโรงเรียนเพิ่นปิดเป็นอาทิตย์หน้าค่ะวันจันทร์มันจังน่ะเปิดที่มันปิดเพราะว่าเรื่องการติดเชื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นเด็กน้อยเพิ่นอันนั้นน่ะเพิ่นก็เลยปิดก็ยาวเลยเด้อค่ะก็อาทิตย์หน้าก็เปิดก็ไปโรงเรียนวันจันทร์ว่าหั่นดอกปะก็เบิ่งว่าสถานการณ์มันเป็นซิเหลืออีกเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าหั่นดอกเพราะมันเพราะหยังมันมันยังบ่มาฮอดก็มายินกันหลายอย่างค่ะวันนี้ก็เลยมาวาดรูปก็ยังได้ลงรูปอันวาดพันอีกเด้อค่ะเอ้ยก็ได้เพราะตามสัญญาทำตามสัญญาเนาะค่ะเนาะก็ต้องวาดเด้อพันไว้เพิ่นเอาไว้เฮือนก็ต้องลงกับพันค่ะพันก็อธิบายเรียบร้อยเด้อค่ะอายุขนาดนี้ก็เข้าใจทำเอ้ยว่าอันขออันขออันชมมันหลานสาวเด้อหลังเธอวาดมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มายืนข้างๆแล้วก็มาซี้ให้เบิ่งล่ะค่ะอันนี้รูปแต่เลอเวลาอันเอ้ยลงแล้วต้องเว้าเบอร์คือพันแบบนี้เด้อคำสั่นมันสิบ่ตรงที่พันบอกเพิ่นบอก <laughs> เอ้ยก็ฟังเอ้ยจ้าว่าอันจังลงเฮอว่าอันรูปตรงนี้เน้นตรงนี้มื้อนี้พันวาดตรงนี้เป็น special พันวาดรูปเต๋อมื้อนี้เป็น special ของพันยายต้องเน้นตรงนี้ให้นะเพิ่นว่าถ้าไม่งั้นมันจะมันจะลามมันเยอะเพิ่นบอก <laughs> เอ้ยคืออยากหัวค่ะอันนี้ยังไซเยอะฝังก็ก็ชมพันน่ะค่ะเพราะว่าเอ้ยก็อันเด็กน้อยมายินกับวัยคุณโสเนาะค่ะเนาะก็ดีที่พันยังยินได้แล้วก็อุตส่าห์วาดรูปเป็นเรื่องเป็นราวให้เบิ่งเอ้ยคิดนำเจอหั่น เอาก็น่ะไปอันจำชี้จำใสเพิ่นก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีอันทุกคนก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวว่าหั่นดอกไปแต่เอ้ยก็คิดนึกเห็นเพิ่นทำแล้วก็เลยนึกกันชอบค่ะเพราะว่าอันอย่างน้อยแต่ว่าอันก็ถือว่าความสามารถสูงอยู่เด้อค่ะเอ้ยว่าหั่นเด็กน้อยก็ถือวาดตัวออกมาแล้วก็อธิบายออกว่าต้องเป็นรูปนั้นรูปนี้เนี่ยค่ะเนาะทั้งๆที่บางทีตัวตัวเอ้ยตุ๊กตานี่นั่งเบิ่งแล้วยังว่าเอ้าเพิ่นวาดสิเลออันนี้นะคะมันก็เป็นพรสวรรค์อีกแบบนึงเอ้ยว่าหั่นอันนี้ก็เป็นคลิปชมหลานสาวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อ่ะฝนลงอีกแล้วค่ะอืมฝนลงอันเยอะนะฝนตกก็บ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะเอ้ยก็ได้ดีกับข้าวอันเด้อเอ้ยก็เต็มตู้นึงก็บ่ได้ออกบ่ได้บ่ได้จำเป็นจะต้องออกไปซื้อสินะคลิปนี้ก็พากินกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟก็ใส่จิปาถะเนาะค่ะเนาะชีวิตประจำวันชีวิตทั่วๆไปอันแบบแม่บ้านเอ็ดแต่เอ็ดหั้นเอ็ดนี่แด่ก็คุยให้ฟังค่ะมันบางเทื่อมันก็บ่แม่นว่าเราเนี่ยต้องทำเป็นเรื่องตะเลยเยอะแยะเนาะค่ะเนาะเรื่องก็มีแต่งานบ้านจ่ายกับข้าวค่ะที่ว่าออกไปก็ถ้าบ่ไปหาหมู่ก็ได้เดี๋ยวนี้การไปหาหมู่ก็ยากลงเนาะค่ะเนาะยากขึ้นว่างั้นเถอะปะเพราะว่าไปอันดูหลายก็บ่คักเนาะค่ะเนาะเพราะเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาไปหากันบ่อยว่างั้นเถอะคือต่างคนต่างอยู่ว่างั้นเถอะมากินกาแฟฝอยไปนำเนาะค่ะเนาะจ่มให้ฟังเลยว่างั้นหมดไปแล้วค่ะหนึ่งถ้วยหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยก็เอ้ยตุ๊กตาก็สิบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาทักทายเอ้ยค่ะมาเบิ่งอันมาอันสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะม่วนๆก็ทักทายกันผ่านไปก็บ่เป็นเตอค่ะได้เห็นหน้ากันคู่มื้อก็ยังดีแม่นบ่ก็แค่คำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่ก็ชื่นใจเยอะๆเลยค่ะเอาค่ะก็เธอทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพร่างกายแม่นบ่แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ